สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ดีครับ
สวัสดี
นะคะ จะต้องมีการเลือกตั้งซ่อม สสเขตหนึ่งพิษณุโลก ตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ อาจจะให้คุณหมออ๋องแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับก็ การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกของพรรคประชาชน
ค่ะ
นะครับซึ่งคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมนะครับแล้วก็เป็นว่าที่ผู้สมัครนะแต่ว่าได้รับการรับรองจากพรรคด้วยการทำ primary vote แล้ว
อืม
ก็คือคุณโฟกณฐชนน ชนะบูรณาศักดิ์ครับ
ค่ะ
ก็เป็นคนพิษณุโลกแท้นะครับแท้กว่าผมอีก เพราะว่าผมไปเรียนแล้วก็ทำงานกรุงเทพนานแต่คุณโฟกเนี่ยเกิดเติบโตแต่งงานทำงานเรียนต่อทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
อืมอืมอืม โอ้
แล้วก็ อยู่กับผมตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่
ค่ะ
นะครับแล้วก็แต่ตอนนั้นยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่ยังไม่พร้อมจะลงให้ให้ผมลงก่อนแต่ว่าจริงๆเขาเป็นคนมีอุดมการณ์อยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับเพราะว่าเป็นผู้ช่วยของผมมาสี่ปีละ
อ๋อ อืม ค่ะ
ครับก็เป็นคุณโฟกครับ
เอ่อเป็นโฟกเนี่ยคุณหมอจะแนะนำและต้องสวัสดีคุณโฟกอย่างเป็นทางการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับพี่แอมครับ
ต้องขอให้แนะนำตัวนิดนึงเริ่มจากชื่อก่อน
ได้เอาชื่อก่อนชื่อยากที่สุดชื่อโฟกครับณฐชนน ชนะบูรณาศักดิ์อ่าณฐชนน
ค่ะ
ชนะบูรณาศักดิ์
นักข่าวเห็นชื่อครั้งแรกนี่อ่าน
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
ถามว่าอ่านยังไง นะคะณฐชนนแปลว่าอะไร
<laughs> แปลว่าผู้ที่เกิดมาเป็นนักปราชญ์อืมดูยิ่งใหญ่ไหมดูดู
อืม เพิ่งรู้เพิ่งรู้ความหมาย
ดูฉลาดนะดูฉลาดนะเออ
แต่เขาฉลาดครับใช้ได้
อ๋อโอเคค่ะชื่ออ่ะอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้สามสิบสามครับใช
สามสิบสามอ๋อก็เลยก็ต้องมาช่วยหมออ๋องตั้งแต่อายุแบบ
่ใช่ครับ
สามสิบยี่สิบเก้าอย่างเงี้ย
ยี่
อ๋อ
ฮะ
ใช่ประมาณนั้น
เออเออเป็นคนพิษณุโลกแท้เรียนก็พิษณุโลกเหรอคะ
ครับก็ อนุบาลประถมมัธยมมหาลัยอยู่ที่พิษณุโลกหมดเลย
อ๋อ
นะครับก็เดี๋ยวจะลงประวัติให้ทุกท่านได้ดูกันนะฮะ
ก็ โอ้โหเรียกว่าพิษณุโลกแต่กำเนิดนะคะต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
ครับรู้ทุกซอกทุกมุม
ใช่
อ๋อ
มีครับคนรู้จักรู้ปัญหาดี
ค่ะ
ครับ
โอ้โหแต่ก็ยังถือว่าเป็นคืออายุสามสิบสามใช่ไหมคะตอนนั้นหมองที่ตอนลงอนาคตใหม่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ก็
สามเจ็ดอ่ะ
สามเจ็ด
อืม
สามเจ็ดอ่าอ่าแต่แต่จริงๆนี่ก็ไม่ได้ดูก็ไม่ได้ได้ไม่ห่างเท่าไหร่นะสามสี่ปี
ครับ
อ่า
แต่จริงๆคือเริ่มต้นมาสนใจการเมืองตั้งแต่ตอนอนาคตใหม่แล้วเหรอคะ
จริงๆจริงๆสนใจการเมืองนานแล้วพี่แอม
อืม
เริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือตอนคือออกบอกอย่างนี้ก่อนคุณพ่อเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเก่า
อืม
แล้วตอนที่เอ่อคุณพ่อเป็นนักการเมืองท้องถิ่นอยู่สองสมัย แล้วสมัยที่สามลงเลือกตั้งแล้วก็แพ้
อืม
ก็เลยจำไว้ตั้งแต่ตอนนั้นอายุประมาณสิบสี่ว่าเดี๋ยวโตขึ้นจะมาแก้แค้น
อ๋อ
<laughs> ตอนนั้นคิดแค่นั้นแล้วมันก็ฝังอยู่ใน
ดี เอ็น เอ เหรอ
คำถามฝังอยู่ในหัวเราอยู่ตลอดว่าทุกครั้งที่ถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเรียนจบทำงานอะไรก็จะมีคำตอบเนี้ยออกมาอยู่ตลอด
คือนักการเมือง
คือนักการเมือง
อ๋อก็สายเลือดนักการเมืองอยู่แล้วแล้วก็เหมือนมีอะไรที่ว่าฝังใจมันหมายถึงอะไรถึงว่าจะกลับมาแก้แค้นเนี่ย
อืม อ๋อก็จริงๆเรา เป็นเรื่องราวคล้ายๆกันครับ คือ
อืม
เอ่อรู้รู้อยู่ว่าคุณพ่อมีอุดมการณ์ที่เขาอยากทำยังไงเพื่อพิษณุโลก แล้วก็ไม่ได้ทำเพราะอะไร
อืม
แล้วก็แต่ว่าคราวนั้นมันเป็นการการแพ้การเลือกตั้งที่เอ่อคนกลุ่มหนึ่งโฟกจำเรื่องราวไม่ได้ละสิบสี่เนาะ
อืม
ก็ถูกเล่าต่อๆกันมาจากคนที่เชียร์ว่ามันอาจจะมีความไม่แฟร์หรือเปล่า มันอาจจะแพ้ไปนิดเดียวทำไมไม่ลงอีกรอบนึงอะไรเงี้ย แต่คุณพ่อก็เหนื่อยแล้วก็เลยพักไป
อืม
ก็คล้ายๆกับเรื่องราวของพี่อ๋องเหมือนกันว่ายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่พอเราทำงานด้วยกันมาแล้วเนี่ยมันมีความจำเป็นที่ต้องทำต่อ
อืม
เราเข้าใจดีว่าเวลาจะเดินต่อไปมันต้องมันจำเป็นต้องใช้อำนาจแบบหนึ่งแบบที่มีประชาชนเป็น backup แล้วก็ทำเพื่อประชาชนใช่ไหมทีนี้พี่อ๋องก็โดนตัดสิทธิ์อย่างไม่เป็นธรรม คุณพ่อเองก็แพ้แบบค้านสายตา เราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเดิมไม่ต่าง งั้นขอลองสู้ดู
อืม
อืม
ก็เรียกว่าจริงๆเอ่อเคยเจอเหตุการณ์คุณพ่อมาก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะมาทำการเมือง
คือจริงครับ
พอพอมาทำกับหมออ๋องก็ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
อ่าเหมือนอ่าสมัครสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ตลอดชีพเสร็จปุ๊บวันต่อมาพรรคโดนยุบก็มี <laughs>
<laughs> เออ
เป็น อะไรอย่างเงี้ยเราเจอ
ค่ะ
อันนี้อยู่มาหลายพรรคแล้วเพราะตามผม
เรื่องแบบนี้มาตลอด
อ่า
อนาคตใหม่ก้าวไกลเป็นธรรม
เป็นธรรม
แล้วสุดท้ายไปอยู่
ทีม
ประชาชน
ทีมกาขาว
ทีมกาขาว
อ๋อทีมกาขาวแล้วก็มาประชาชน
ใช่ ครับ
อ่าอ่านี่แหละเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจะถามเป็นถามคำถามต่อไปเพราะว่ามันก็เป็นประเด็นอยู่เรื่องสมาชิกพรรคแต่ว่าโดยโดยส่วนตัวเรียกว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจจะมาทำงานการเมืองอยู่แล้วตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็พอมาร่วมงานกับหมออ๋องนะคะ
ครับ
ในอนาคตใหม่ได้ได้เรียนรู้ได้เห็นการเมืองแล้วพอวันที่หมออ๋องต้องถูกตัดสิทธิ์เหตุผลในการตัดสินใจที่จะลงสมัครเนี่ยเพราะอะไรบ้าง
อ๋อก็พูดตรงๆเลยนะพี่แอมก็ยังมีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะมากๆนะครับปัญหาเอ่อของพิษณุโลกก็ดีเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะใช่ไหมครับเอ่อประตูท้ายเมืองนะครับประตูระบายน้ำใช่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับเอ่อภาครัฐภาคเอกชนก็ตามมันมันมีเราเห็นมาเราเห็นนักการเมืองอยู่คนเดียวที่กล้าพูดกล้าทำแล้วพอโยนปัญหาเข้าไปในที่ต่างๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันหายไป
อืม
มีแค่คนนี้ที่ไม่ยอมแพ้
อืม
เรารู้สึกว่าถ้าทำแบบนี้แล้วทุกคนได้ประโยชน์ถ้าทำแบบนี้แล้วมันน่าจะพาพิษณุโลกไปได้ไกลกว่านี้
อืม
โฟกเลยคิดว่าโฟกก็ทำได้
อืม
อ่าแต่ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขาสอนมา
อืม
แล้วก็เราไม่อยากให้ตรงนี้เสียแล้วก็หายไปเฉยๆนะครับ
อ่า อืม
ก็เอ่อจริงๆคำพูดที่ง่ายมากเลยก็คือว่าเราคิดว่าถ้าเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
อืม
โฟกคิดว่าโฟกกล้าทำแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่มี agenda อะไรเลย มันก็ไม่รู้จะเข้ามาทำการเมืองทำไม
อืมจะถามย้ำที่หมอนิดนึงว่าเหตุผลในการเลือกคุณโฟกเพราะ
ครับก็ ตอนที่ต้องถูก ขับออก จากพรรคเป็นก้าวไกลนะครับเราก็นั่งคุยกับทีมงานว่าใครจะไปกับก้าวไกลบ้างแล้วใครจะมากับเป็นธรรมบ้างนะครับซึ่งแน่นอนคนที่ทำทีมงานสภาเช่นคุณแมนปกรณ์ เช่นพี่แมวสุพิสารเนี่ยก็ต้องพี่เจี๊ยบอมรัตน์อันนี้ต้องไปอยู่กับพรรคก้าวไกล แต่ทีมงานที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยผมก็ขอว่างั้นเป็นธรรมก็แล้วกันก็เลยทีมงานผมก็เลยเล็กลงเพราะผมแบ่งทีมเป็นสองทีมทีมสภากับทีมพื้นที่นะครับแล้วก็ในบรรดาเพื่อนๆเนี่ยเขาได้รับการยอมรับว่าถ้าจะมาแทนหมออ๋องเนี่ยโฟกเนี่ยเหมาะสมนะครับหนึ่งก็คือเป็นคนที่ เวลาเพราะไอ้เรื่องพวกนี้ครับมันต้องอาศัยการตามการกัดไม่ปล่อย นะครับไม่ใช่พูดในสภาเสร็จปุ๊บรัฐบาลทำก็ได้ไม่ทำก็ได้มันต้องเอากรรมาธิการมาตามมันต้องเอาเราบุกศาลากลางอีกรอบอะไรเงี้ยโฟกก็ทำได้ นะครับแล้วก็เข้ากับชาวบ้านได้ดีเพราะว่าสสเขตเนาะเราก็อยากให้สสเนี่ยนอกจากเป็นปากเป็นเสียงแล้วเนี่ยยังต้องเป็นที่รักของคนด้วยและผมก็คิดว่าโฟกน่าจะทำได้ดี
อืมได้จริงอ่ะอย่างนี้ก็เราก็อาจจะเราก็อาจจะดูดูลีดูลีลาดูเอ่ออะไรกันมาพอสมควรแล้ว
ครับ
เพราะว่าในทางการเมืองเราก็ต้องเตรียมการเตรียมพร้อมเนาะ
แล้วก็ สำคัญคือไม่เคยเอาผลประโยชน์จากผม ปกติพวกผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยแสบ
ค่ะ
ผู้ผู้ช่วยสสครับพอตั้งเสร็จปุ๊บก็เอาบัตรไปเบ่งในบาร์ในเหล้าในคลับบ้าง เอาไปของานผู้รับเหมาบ้างอะไรแบบเนี้ยหรือเอาไปยืมเงินคนก็มีพวกนั้นผมไล่ออกหมดแล้ว ตอนนี้ผมคัดแต่คนที่แบบเฮ้ยมีอนาคตทางการเมืองนะบางคนอาจจะต้องลงเทศบาลนคร บางคนอาจจะต้องลงสสเขตอื่นอย่างเงี้ยครับเราก็ถือเป็นว่างานของเราไม่ใช่แค่งานของเราละเป็นการคัดสรรคนให้พิษณุโลกด้วย อ่าแล้วโฟกก็อยู่ในกลุ่มที่ที่ที่สอบผ่าน
อืมสอบผ่านนี่ว่าก็ผ่านการคัดสรรจากส่วนตัวมาก่อนแล้วนะว่าจะเป็นคนนี้ที่ภาษาการเมืองว่าเป็นทายาททางการเมืองให้กับหมออ๋องนะคะแต่ในปัจจุบันเราไม่อยากจะพูดถึงไม่เออไม่มีวัฒนธรรมแบบนั้นนะวัฒนธรรมก็คือนี่คือตัวเขาใช่ไหมคะ
ครับ ไม่มีแล้วครับ ครับ แล้วพอผมเสนอให้พรรคแล้วพรรคก็ชอบ อ่าพรรคก็ประกาศรับรอง
ค่ะแต่ทีเนี้ย การเป็นผู้สมัครสสเขตหนึ่งพิษณุโลกอย่างที่ทราบกันเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วที่หมออ๋องลงครั้งแรกโอ้โห ก็เป็นสนามที่ยากมากที่สุดสนามหนึ่ง
ครับ อืม
นะคะ พอมาตรงนี้พอเปลี่ยนมาเป็นพรรคประชาชนแล้วก็แม้ว่าจะชนะมาสองสมัยใช่ไหมคะด้วยคะแนนที่สูงสุดแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายใช่ไหมคะเหมือนทั้งสองครั้งที่ผ่านมาใช่ไหมคะอาจจะฟังจากรุ่นรุ่นพี่ก่อนก็ได้ว่ามองสนามที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ในการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยยากแค่ไหน
เลือกตั้งซ่อมไม่เคยง่ายเลยเพราะว่ามีสองปัจจัยปัจจัยที่หนึ่งก็คือไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตนะครับซึ่งเป็นคะแนนของก้าวไกลเยอะมาก นะครับคนที่ไปเห็นความเจริญมาจากที่อื่นนะ <laughs> อยากเห็นบางคนอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาเลือกสสไม่ยากเลยเขาอยากได้สสเหมือนเมืองนอก
อืม
อ่าแล้วผมเข้า step เข้าสเปคเขาเขาก็ลงได้เลยแต่นี่จะหายไปเลยนะครับเพราะอย่างน้อยก็ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะอันที่สองก็คือ อำนาจรัฐเราเสียเปรียบ
ค่ะ
คือวันที่ยุบสภาแล้วหาเสียงสู้กันเนี่ยมันตัวต่อตัวแต่ในวันที่เขาเป็นรัฐบาลแล้วเขามาคุมการเลือกตั้งด้วยมหาดไทยอยู่กับเขานะรัฐมนตรีอยู่กับเขานายกรัฐมนตรีอยู่พรรคเขาอย่างเงี้ยครับมันก็มีแนวโน้มจะใช้ อาจจะเกิดคำถามขึ้นว่าใช้อำนาจรัฐในการที่จะเอาข้อได้เปรียบมาใช้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า
อืม
ทางทีมเราก็ต้องทำงานหนักเหมือนไม่ใช่แชมป์เก่าเลย
อืม
นะครับทำงานหนักจดเดินทุกบ้านเคาะทุกซอย
อืม อืม
แล้วก็หาเหตุผลให้เจอว่าทำไมคนพิษณุโลกต้องเลือกพวกเราในฐานะพรรคประชาชนที่ไม่มีพิธาแล้ว
อืม อ่านะมันมีโจทย์ความยากความท้าทายหลายโจทย์มากแล้วโกะเป็นไงคะกลัว
อืม
ก็
ไหม
ตอบให้ฟังอย่างนี้ ทำทำงานเบื้องหลังมาก่อนใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าโฟกวิเคราะห์โจทย์ในแบบที่ไม่ใช่ตัวโฟกเองเป็นคู่แข่งใช่ไหมเป็นใครสักคนเป็นนาย
ค่ะ
A นาย B ใช่ไหมครับมันก็ต้องดูว่าครั้งนี้ถ้ารัฐบาลเขารวมพรรคกันส่ง คะแนนเสียงของคนที่เคยเป็นคู่ต่อสู้ของรัฐบาลในสนามอื่นๆน่ะเขาไปรวมกันที่ไหน
อืม
มีใครบ้างที่กลับมาหาเรามีใครบ้างมี voter คนไหนบ้างที่อยู่ฝั่งเราอันนี้คือในแง่ยุทธศาสตร์ใช่ไหมอาจจะมีตัวเลือกให้ประชาชนน้อยลง แล้วทีนี้ประชาชนจะเลือกใครใช่ไหมครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือว่าเอ่อเรามีเอ่อความตั้งใจเราต้องแสดงเจตจำนงต้องปักธงต้องยึดถือ ให้มั่นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งโฟกคนเดียวไม่ใช่เรื่องของอนาคต ทางด้านอำนาจการเงินของโฟกแต่ว่าเราต้องเป็นตัวแทนที่ ยืนยันยืนหยัดให้ประชาชนรู้ว่า แม้อดีตพรรคก้าวไกลถูกยุบไปพรรคประชาชนก็ยังเป็นพรรคการเมืองที่คนไทยต้องการอยู่ ใช่ไหมครับจริงๆแล้วการที่โฟกนั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์หนึ่ง ว่า ยังมีคนอีกเยอะมากที่ต้องการจะ เดินทางร่วมกับเราสู้ต่อในฐานะที่สืบทอดอุดมการณ์มาตั้งแต่สมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่ ทีนี้เราก็แค่ทำให้ดีที่สุด อะไรที่ชาวบ้านประชาชนอยากให้เราทำอยากให้เราแสดงออก ก็ต้องเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงให้เขาได้คนที่กำลังจะหมดความหวังก็ต้องทำให้เขารู้ว่าเขายังมีหวังในประเทศนี้ได้ ก็อันนี้คือโจทย์ที่เราต้องแข่งกับตัวเอง แล้วก็ปล่อยให้ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ได้ทำหน้าที่เต็มที่ของเขา อืม
นะคะก็เรียกว่าคือโจทย์ท้าทายแต่ผ่านประสบการณ์จากการเป็นผู้ช่วยได้ลองสนามได้ลงสนามได้ลองหาเสียงดูแล้วก็อาจจะมีความมั่นใจนะคะที่จะเดินต่อในในในสนาม
ครับ ทีนี้ผมคิดถึงว่าถ้าทีมเราทำได้ดีครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอย่าง คือตอนนี้ประชาชนเบื่อหน่ายการเมืองมาก ชนชั้นนำเขาดีลอะไรกัน เขาคุยอะไรกัน เขาปลดคนนั้นเขาตั้งคนนี้ มันไม่มีประชาชนอยู่ในสมการ ไม่มีประชาชนอยู่ในสายตาเขา นโยบายนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยเขามีประชาชนที่ไหนต้องไปเกี่ยวข้องกับเขาบ้างใช่ไหมครับ เพราะนั้นถ้าการรณรงค์ของเราทำให้เห็นว่าประชาชนต้องการการเมืองแบบนี้ มันไม่สำคัญว่าสสของเขาอ่ะเป็นรัฐบาลฝ่ายค้าน แต่เราเบื่อเหลือเกินกับการเมืองต่อรองเนี่ย เลือกคนที่มันตรงไปตรงมาดีกว่า เข้าไปพูดในสภาดีกว่านะครับ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองคือถ้าเราทำงานรณรงค์ได้ดี ผมเชื่อว่าจะมีคนกลับบ้านมาเลือกตั้ง นะครับ เพราะว่าตอนนี้ inbox ผมก็เริ่มมีคนพูดมาแล้วนะครับ เลือกตั้งเมื่อไหร่บอก จะกลับมาจากกรุงเทพ จะกลับมาจากสมุทรปราการ จะกลับมาจากเชียงใหม่ จะกลับมาจากภูเก็ต แล้วผมถาม โอ้โห ค่าเดินทางเท่าไหร่พี่แยม ใช่ไหม สองหมื่นบาท ไปกลับเนี่ย เพื่อมาบอกว่าเสียงหนึ่งเสียงเขาเนี่ยสำคัญ ครับ เพราะนั้นผมคิดว่ารณรงค์ให้สุดชีวิตเลย
แล้วก็เหมือนกับการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งพิษณุโลกนี่มันจะเป็นเหมือนศักดิ์ศรีของประชาชน ไม่ใช่พรรคประชาชนนะ แต่ประชาชน สิบสี่ ล้านเสียงของประชาชนที่หายไปจากการยุบพรรคก้าวไกล
ครับ ก็ตอนตอน
จะต้อง เราคาดหวังมันจะต้องมาแสดงออกจาก
ก็ชาวกรุงเทพชาวนนทบุรีถามหมออ๋องจองโรงแรมให้หน่อยจะมาหาเสียง ประชาชนนะ มีรถให้ยืม อ่า เดี๋ยวมีอะไรบ้างยังไงบ้างจะบริจาคน้ำจะมาเดิน แต่นี้ผมก็ค่อนข้างกังวล เดี๋ยวมากันทุกสารทิศแล้วผมดูแลไม่ไหว ครับ แต่ว่าทุกคนมันแค้นนะครับ อืม ทุกคนอยากมาช่วยว่าเขตหนึ่งห้ามแพ้
โอ้
อืม
อาจจะเห็นปรากฏการณ์อะไรอยู่
ครับ
อืม
ค่ะ แต่ว่าจริงๆก่อนที่จะสตาร์ทก่อนจะลงสมัครนี่ก็เจอเรื่องร้องเรียนแล้วนะ ตกลงเป็นสมาชิกพรรค
ครับ
พรรคเดิมอะถิ่นกาขาวเนี่ย แล้วพอย้ายมาพรรคประชาชนจะครบนะคะตามคุณสมบัติในการเป็นผู้สมัครหรือเปล่าคะโฟก
เป็นโฟกเป็นสมาชิกพรรคถิ่นกาขาวตั้งแต่ สิบหก มีนา นะ เกิน เกิน เกินจะเท่าตัวละ
โอ้อันนี้คือ
<laughs> สบายใจได้
เตรียมตัวไว้ล่วงหน้า
เตรียมตัว
เขาเรียกว่าทำประกันชีวิตขั้นสุด
ครับ
แต่ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่เคาะนี่ใช่ไหม
แต่มันมีมาแล้ว
อ่า
เออ
ครับข้อร้องเรียนมันมาเรื่อยๆแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เออ
แค่ว่าศาลเขาขอไต่สวนเพิ่ม
อ่าแล้วเห็นอนาคต
แต่จริงๆตอนเดือนมีนาเนี่ยมันเริ่มวิกฤตละ ว่าอาจจะนัดฟังคำตัดสินเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะนั้นก็เลยรีบเอาโฟกออกไปเลย ครับ
แล้วก็จริงๆเห็นว่าโหก็เตรียมแคนดิเดตเผื่อกันไว้ด้วยซ้ำถ้า
ครับ
ครับ
พรรคถิ่นกาขาวเจอปัญหาใช่ไหมคะ
ครับ
เออคุณก็ต้องเตรียมการกันเยอะนะ
เตรียมครับเตรียม
ครับ ก็จริงๆแล้วในแง่หนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แล้วก็จะได้เอ่อบอกให้กับทุกคนได้เห็นด้วยว่าเอ่อเรามีความเตรียมพร้อมแค่ไหน
มีความตั้งใจ
ใช่ มีความตั้งใจแค่ไหน
ค่ะทีนี้ก็อย่างที่บอกสนามนี้มันเหมือนก็เป็นศึกศักดิ์ศรีเนาะได้ข่าวมาว่าคู่แข่งเนี่ย อ่าก็น่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะคะแล้วก็เขาก็เป็นเหมือนกับต้องการใช้สนามนี้เป็นอ่า เอ่อ พิสูจน์ ในทางการเมืองเช่นเดียวกันแล้วก็จะเจองานหนักเลยนะถ้าคู่แข่งแบบอ่าเป็นพรรคเพื่อไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงคะ
ครับ อืม
ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับพี่แอมคือ อันนี้พกเล่าให้พี่แอมฟังคือตอนพกเริ่มแล้วพกเริ่มเดินไปแนะนำตัวกับ ทุกคนแล้วว่าเอ่ออันเนี้ยโฟกนะพี่อ๋องโดนอย่างนั้นอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะมาลงเลือกตั้งซ่อมแทนอะไรอย่างเงี้ย คือ บทสนทนาครับประชาชนเขาเข้าใจทุกอย่าง คือประชาชนเขามองข้ามไปแล้วเขาคิดว่าเจ็ดคือตอนเนี้ยตอนแรกเรากังวล ว่าโจทย์ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือประชาชนจะกลับบ้านมาเลือกฝ่ายค้านเพิ่มทำไม
อืม
ใช่ไหมครับกลัวว่าพิษโลกจะเอ๊ะได้ฝ่ายค้านเพิ่มแล้วจะพัฒนาหรอจะอะไรอย่างนั้นเนี่ยแต่ว่า โจทย์เนี้ยหายไปเลยพอเราเดินไปที่ตลาดพอเราเดินไปตามบ้านตามสถานที่ต่างๆเนี่ยคนเขาบอกว่าพอถึงเวลาได้เข้าสภาแล้วเนี่ย
อืม
ช่วยพูดเรื่องนี้ให้หน่อยนะว่านโยบายเนี้ยเขาไม่ได้อยากได้แบบที่รัฐบาลคิดเขาอยากได้แบบที่ก้าวไกลคิด ไอ้เรื่องแบบนี้ช่วยไปค้านให้เขาหน่อยไอ้เรื่องแบบนี้เขาเอาด้วยผ่านกฎหมายให้ได้นะ บางคนรู้ด้วยซ้ำครับว่าในสภามีกฎหมายตั้งสี่สิบกว่าฉบับที่ก้าวไกลยื่นไปแล้วถูกดองไว้ ถ้าเข้าไปจะไปเอากลับมาใช่ไหมถ้าเข้าไปจะไปช่วยทำให้มันผ่านใช่ไหมเขายังเอาด้วยกับกฎหมายของก้าวไกลของประชาชนอยู่ แบบที่ไม่เกี่ยวแล้วว่าเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้าน
อืม
อันนี้เป็นกำลังใจที่ดีมาก
อืม
ครับ
แสดงว่าก็ไม่ไม่ ไม่กดดันและที่จะต้องไปแข่งกับรัฐบาลและตอนนี้เขาก็แม้ว่าเขาจะอ่า
ไม่ไม่กดดัน
เปลี่ยนนายกใหม่แต่ก็ยังคงเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่อันนั้นก็จริงๆเราก็มองมองข้ามโจทย์ใหญ่ตรงนั้นไปแล้วใช่ไหมคะก็คือเดินหน้าหาเสียงแล้ว
ครับ
จริงผมว่าพวกเขาแหละเหนื่อย
อ่า
คอรมอจะเป็นใครใครจะหลุดใครจะไปใครจะยังไงอ่ะผมว่าสมาธิเขาก็ไม่มีเหมือนกัน
อ่า
แล้วถ้าผนึกกันได้ รัฐบาลข้ามขั้วผสมกันแล้วก็ลุยกับโฟกนะผมว่ายิ่งดี
อ่า
ประชาชนยิ่งเห็นชัดว่าตกลงแล้วไอ้การเมืองแบบ ประชาชนเป็นใหญ่กับชนชั้นนำเป็นใหญ่มันต่างกันยังไง
แต่ตอนนี้ก็เรียกว่าเริ่มลุยในการลงพื้นที่กันแล้วนะคะเริ่มเริ่มเปิดตัวจะมีการเปิดตัวใหญ่อะไรต่างๆยังไงคะน่าจะช่วงก่อนวันสมัครใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ที่แผนไว้เนาะก็วันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะครับคุณเท้งณัฐพงศ์หัวหน้าพรรคของเรา <laughs> นะครับก็จะมาให้กำลังใจ คุณโฟกด้วยแล้วก็จะค่อยๆมีแกนนำครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องแบ่งกำลังเป็นสองสายมีอบจราชบุรีด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็วันที่หนึ่งกันยาก็เร็วๆนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีของโฟกด้วยแล้วมีงานสภาด้วยที่ดุเดือดมาก นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางพรรคก็คงจะจัดสรรกำลังกันแต่ที่แน่เดี๋ยวคุณเท้งก็จะมา ให้กำลังใจในวันสมัครวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
อ่า คุณก็จะมีผู้ช่วยหาเสียงเยอะเลยนะเดี๋ยวคงจะมีคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์อะไรอีกเนาะ
กำลังใจดี
พิธาไม่ค่อยอยู่
อ๋อ
พิธาไปอเมริกา
อ๋อ
ช่วงหนึ่งครับ
อ่าโอเคอาจจะอ่า กำลังสำคัญนะคะ ก็แน่นอนพรรคประชาชนนะคะ ก็จะลุยในการนี้เต็มที่
ครับ
อาจจะให้ฝากถึงนโยบายความตั้งใจนะที่คุณโฟกนะตั้งใจจะทำเพื่อเขตหนึ่งพิษณุโลกหน่อยค่ะ
เอาเรื่องใหญ่ที่สุดก่อนนะครับคือเรื่องนี้โฟเคยยื่นไปที่สมัยทำงานร่วมกับพี่วิโรจน์ในกรรมาธิการทหาร คือเราขอให้มีการเวนคืนพื้นที่กองทัพบางส่วนที่ไม่ได้ใช้
อืม
เพื่อมาเป็นบ่อขยะให้คนพิษณุโลกพี่แอม ตอนนี้บ่อขยะที่พิษณุโลกไม่มีใช้แล้ว เต็มบางที่ถูกปิดเพราะว่าไม่ผ่านมาตรฐาน มีเอ่ออบต.บางที่ในเขตเราเนี่ย ต้องกำลังจะต้องเอาขยะ ไปทิ้งที่นครสวรรค์
อ๋อ
อ่าในในขณะที่ พี่เชตะวันใช่ไหมเขากำลังจะขอพื้นที่กองทัพมาเป็นสวนสาธารณะ เราต้องขอพื้นที่กองทัพมาทำบ่อขยะ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วมันก็ลามไปหมด มีขยะเกลื่อนอยู่ข้างถนนเนี่ยก็เพิ่มหมาจรจัด ใช่ไหม
อืม
แล้วก็พิษโลกมี เส้นเลือดใหญ่ ที่เป็นแม่น้ำน่านเป็นน้ำแทบจะเป็นแหล่งหลักแหล่งเดียวที่ใช้สำหรับสาธารณูปโภค ปรากฏว่าระดับแม่น้ำที่ไม่นิ่งเนี่ยครับมันทำให้น้ำในหลายๆตำบล ใช่ไหมครับขุ่น บางทีก็ สกปรกเกินไปเกินกว่าที่จะใช้อุปโภคบริโภคได้ก็มีโครงการที่ทำไว้ตั้งแต่สมัยพี่อ๋องที่ค้างไว้ก็คือประตูน้ำท้ายเมืองเพื่อรักษาระดับน้ำใช่ไหมครับเราจะยังไงกับศูนย์ราชการที่ตอนนี้ มันกำลังจะ รองรับประชาชนไม่ไหวแต่ในขณะเดียวกันก็ทั้งก็ยังสะดวกสบายอยู่เพราะว่ามันตั้งอยู่ตรงนี้มานานแล้วก็ต้องดูว่าพอย้ายไปไกลแล้วเนี่ยประชาชนจะพร้อมไหม บริเวณรอบข้างเป็นยังไง เอายังไงกับเรื่องกระจายอำนาจเอายังไงโหพี่แอมครับมีเต็มไปหมดมีเต็มไปหมดเอายังไงกับเรื่องเวนคืนที่ดินเอาไงกับเรื่องผังเมือง ใช่ไหมครับคุณมีหลายที่ที่ต้องไล่ประชาชนออก
อืม
โดยที่ประชาชนรู้ตัวอีกทีเนี่ยเขาไม่มีบ้านอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีที่รองรับให้ด้วย
อืม
เพียงเพราะอยากให้ภูมิทัศน์สวยงาม เรื่องแบบนี้ครับ ผมมั่นใจว่าผมกล้าพูดผมมั่นใจว่าผมสู้ได้ แล้วอยากลองสู้ดู เพื่ออย่างที่บอกไม่มีเงื่อนไขอื่นเลยเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
เห็นไหมคะนี่ฟังแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นมือใหม่ทางการเมืองนะเขาก็มีนโยบายเขาแบบว่าเออมีความตั้งใจทาง
อ่า เหรอครับ
เขาเรียกโดนเร่งโตพี่แอม
การเมือง หมออองใส่ฉีดยาฉีดยาเร่งโตว่าหรือไง
ไม่มันก็เขาสู้กับผมมาไงผมโดนนั่นโดนนี่เขาก็โดนด้วย
อ่า
ใช่ไหมครับผมผมพูดในสภาเขาก็เตรียมข้อมูลเพราะฉะนั้นมันอยู่ด้วยกันมาครับ
อ่า อ่า ดังนั้นฝากพี่น้องประชาชนเขตหนึ่งพิษณุโลกเลยค่ะในฐานะรุ่นพี่ค่ะหมออ๋องคะ
ครับก็พี่น้องชาวพิษณุโลกครับก็ท่านอาจจะงงๆหน่อยว่าทำไมมันเลือกตั้งถี่เหลือเกินเนาะมีทั้งนายกอบจมีทั้งเลือกตั้งซ่อมนะครับแล้วก็เพิ่งผ่านว่าเรามีสวเข้าไปได้หนึ่งคนนะครับก็ เรียนอย่างนี้ครับ ผมว่าสถานการณ์การเมืองปัจจุบันเนี่ยมันทำให้พวกเราหมดหวังจริงๆว่าเลือกตั้งไปแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนเลือกตั้งไปแล้วเดี๋ยวพวกเขาก็ไปดีลกันโดยที่ไม่เกี่ยวกับผลเลือกตั้งเนาะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า อาจจะเกิดทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจแต่ถ้าตั้งใจคือมีความพยายามจะบอกประชาชนว่าอำนาจสูงสุดไม่ใช่ของประชาชนตามที่เขียนในรัฐธรรมนูญการเลือกโฟกนะครับการเลือกพรรคประชาชนจะสำคัญมากๆให้พวกเรายืนขึ้นมาสู้ต่อในนามของพี่น้องประชาชน มันอาจจะไม่ได้ส่งผลมากต่อเรื่องความเป็นอยู่ของท่านนะครับแต่ถ้าท่านขาดคนที่จะยืนขึ้นพูดพูดอย่างกล้าหาญ ถ้าท่านขาดสสเขตหนึ่งที่พูดอย่างตรงไปตรงมากล้าพูดกับทหารว่าขอพื้นที่เขาหน่อยกล้าพูดกล้าตรวจสอบการทุจริตของข้าราชการที่อยู่ในพิษณุโลกที่ทำให้เมืองพิษณุโลกเป็นแบบเนี้ย ผมคิดว่าท่านเลือกได้ว่าท่านจะเลือกใครนะครับและผมก็มั่นใจในตัวโฟกมากครับ
งั้น
ขอบคุณครับ
อ่าโอเคขอบคุณ งั้นอ่ะ
<laughs> อ่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องเขตหนึ่งนะคะแล้วก็เตรียมตัวในการขอคะแนนเสียงนะคะสำหรับสสเขตหนึ่งพิษณุโลกค่ะคุณโฟคะ
ก็สั้นๆครับทุกท่านสู้ไปด้วยกันครับก้าวต่อไปให้ชัยชนะเป็นของประชาชนนะครับตัวผมที่อยู่ตรงนี้ก็ขออาสานะครับเป็นความหวังของพี่น้องที่กำลังจะหมดหวังนะครับว่าจริงๆแล้วเรายังเตรียมพร้อมและเรายังพร้อมที่จะสู้ต่อนะครับยินดีเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนที่ไม่มีปากเสียงในประเทศนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีคนเพียงแค่แปดคนเก้าคนนะครับใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงพรรคการเมืองที่ประชาชนเลือกมากว่าสิบสี่ล้านเสียงได้ ผมรู้ดีครับว่าท่านที่เป็นคนประชาชนที่เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยก็ถูกกฎหมายถูกผู้มีอำนาจเล่นงานอยู่ในซอกมุมของสังคมบางที่อยู่เหมือนกัน นะครับขออาสามาเป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนให้กับพ่อแม่พี่น้องเขตหนึ่งพิษณุโลกครับให้โอกาสผมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็นี่คือนะคะคุณหมอปดิพัทธ์ สันติภาดาอดีตสสเขตหนึ่งพิษณุโลกและคุณณฐชนน
ชนะบูรณาศักดิ์
ชนะบูรณศักดิ์คุณณฐชนน ชนะบูรณาศักดิ์นะคะจำชื่อนี้ให้แม่นๆนะคะคุณณฐชนน
ครับ
ชนะบูรณาศักดิ์หรือคุณโฟกนะคะว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่งพรรคประชาชนค่ะและเราคงจะพบกันในสนามเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งพิษณุโลกขอบคุณทั้งสองท่าน
ชนะบูรณาศักดิ์ ครับผม ขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
สวัสดีค่ะ
ครับพี่แอมครับขอบคุณครับพี่อ๋องขอบคุณครับประชาชนครับ
ับขอบคุณทุกท่านครับ